สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เจเลรีแลคซ์ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่นะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน ค้าขายอะไรก็ขอให้ร่ำรวยนะฮะ พูดจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แล้วก็ มีคนที่รักรอบข้างนะฮะตลอดไปนะอ่ะวันนี้เจเลขออนุญาตทำคลิปเอ่อเป็นภาพนิ่งนะครับ เนื่องจาก ติดภารกิจมา ที่กรุงเทพนะฮะอาจจะใช้เวลาหลายวันเลยทีเดียวไม่ได้อยู่สวนไม่ได้อยู่กับต้นไม้ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะหายไปจากการทำคลิปบ้างหรือว่าไม่ได้ไลฟ์บ้างต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเลยอ่ะวันนี้นะฮะหัวข้อ คอนเทนต์ก็คือมีงบเท่าไรก็บอกมานะครับมีงบเท่าไรก็บอกมาวันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างคุณพี่ท่านนี้เลยนี่เลยฮะ ขึ้นจอให้ดูเลยเนาะทักมาบอกว่าอยากได้โชคเก้าชั้น ในงบ ห้าร้อย หกร้อย นะแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยเป็น เอฟ ซี ตัวยงจริงๆเพราะว่า แคปรูปต้นไม้มาให้ดูด้วยว่าชอบต้นนี้ไซส์นี้ราคานี้ไหวไหมได้ไหมเจเลจัดให้ครับ นะครับดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามเจเลมาได้สักระยะหรือมานานแล้วก็ได้เนาะแล้วอยากได้โชคเก้าชั้นหรือไม้ตัวไหนเนี่ย inbox นะ inbox ทักมาพูดคุยกันมีงบเท่าไหร่ราคาที่เคยพูดเคยบอกนะตอนนั้นในคลิปตอนนั้นอาจจะมาตกลงกันใหม่ในช่วงหลังไมค์หรือว่า มีเวลานะครับอ่ะงั้นวันนี้จะเลยขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับถือว่าเป็น คลิปแรกของปีหกเจ็ดนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี เจเลทุกท่านเลยนะฮะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็น เอฟ ซี เจเลรีแลค ไปนานๆและตลอดไปสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ครับ